พ่อหนุ่มรูปหล่อกล้ามโตคนนี้หากดูผ่านๆอาจจะเห็นว่าเขาคือคนหนึ่งที่รักในการออกกำลังกายและดูแลรูปร่างของตัวเองเป็นอย่างดีแต่รู้ไหมครับว่าร่างกายของเขาไม่ได้เหมือนคนปกติทั่วไปลุคแจ็คสันเขาไม่สามารถยืนได้เพราะเขามีอาการแปลกๆที่คล้ายกับกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่ขาทั้งที่ขาของลุคนั้นก็ดูเหมือนคนปกติทั่วไปแต่ว่าเขาสามารถควบคุมมันได้เพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์แม้ว่าเขาจะพยายามอย่างเต็มที่แม่ของลุคพาไปพบหมอหลายๆคนแต่ว่าไม่มีใครสามารถวินิจฉัยสิ่งที่เกิดขึ้นกับลุคได้เลยแม้ว่าเขาจะผ่าตัดมาแล้วก็ตามลุคพยายามเอาชนะสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวของเขาแต่ว่าเขาก็ล้มแล้วล้มอีกนั่นจึงทำให้ลุคมีเป้าหมายที่เปลี่ยนไปแทนที่เขาจะไปหาหมอเพื่อหาทางรักษาต่อลุคกลับเลือกที่จะดูแลตัวเองและออกกำลังกายให้ตัวเองแข็งแรงแทนเพื่อว่าเขาจะสามารถควบคุมขาของตัวเองได้สักวันจากนั้นเขาก็เริ่มเข้ายิมไกลๆบ้านนั่นทำให้เขาได้พบกับผู้คนที่มีหุ่นที่สวยงามลุคจึงมีเป้าหมายต่อไปที่ชัดเจนเขาพยายามอย่างหนักในการสร้างกล้ามเนื้อและเปลี่ยนรูปร่างใหม่ต่อมาความพยายามของเขาก็เป็นผลลุคมีรูปร่างที่ทำให้สาวๆต้องกรี๊ดแล้วเรื่องราวของลุคจึงทำให้แบรนด์โปรตีนชื่อดังเลือกเขาให้เป็นบุคคลตัวอย่างของคนที่ไม่เคยยอมแพ้อีกด้วย